ศีลห้าเนี่ยย่อศีลห้าลงในมรรคแปดโยม ย่อได้ไหมโยมถ้าย่อไม่ได้อาตมาจะเล่าให้ฟัง <laughs> ย่อศีลห้าลงมรรคแปดนะโยมนะ ศีลข้อที่หนึ่งที่สองที่สาม นี่ย่อลงในมรรคแปดข้อสัมมากัมมันตะ เนี่ย หนึ่งในมรรคมีองค์แปดเนี่ยต้องปฏิบัติให้สัมมาทิฏฐิเนี่ย นะ ศีลข้อที่สี่ มุสาวาทาเวรมณีนะย่อลงในมรรคแปดข้อสัมมาวาจา ศีลข้อที่ห้ามุนะสุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีย่อลงในมรรคมีองค์แปดข้อ นะสัมมาอาชีวะนะโยมเนี่ยศีล จึงสำคัญเนี่ย นะศีลจึงสำคัญ นะเพราะศีลมันคือมรรคมีองค์แปดนะศีลคือมรรคคือทางปฏิบัติของ นะ ของพระอริยเจ้าทั้งหลายนะพระอริยบุคคลทั้งหลายนะ นี่แหละทางปฏิบัติเลยโยมนะ เขาเรียกว่าความตั้งใจมั่นที่ถูกต้องมีศีลที่ถูกต้องมีศีลห้าก็ถูกมีศีลในองค์มรรคก็ถูกความตั้งใจมั่นก็จะเกิดขึ้น นะสัมมาสมาธิเนี่ยโยมประเด็นเนี่ยนะประเด็น ก็คือว่าสัมมาสมาธิจะเกิดขึ้นเนี่ย มีศีลในอริยมรรค หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งเต็มๆก็ว่านะ สัมมาสมาธิจะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อปฏิบัติมรรคองค์เจ็ด มรรคองค์เจ็ดก็คือศีลเนี่ยเดียวนะคือสัมมากัมมันตะอาชีววาจา นี่สามองค์เลยโยมนะสามองค์นี้เป็นตัวการปฏิบัติเลยโยมนะต้องทำให้บริบูรณ์ ต้องทำปานาทินากาเมมุสาสุราให้บริบูรณ์ ต้องทำสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวาจาให้บริบูรณ์ ถ้าไม่งั้นแล้วความตั้งใจมั่นที่ถูกมันเกิดขึ้นไม่ได้ นะเกิดขึ้นไม่ได้ เมื่อความตั้งใจมั่นเกิดขึ้นไม่ได้แล้วก็ นะความรู้แจ้ง ความเห็นจริงในธรรมะก็ไม่เกิดขึ้นการลดกิเลส การทำกิเลสให้ลดลงก็เกิดขึ้นไม่ได้ทำศีลให้บริบูรณ์ไม่ได้ศีลมันรูปๆคำๆเขา นะแสดงว่าต้องมีข้อหนึ่งข้อใดบกพร่องอะไรโยม นะกัมมันตะอาจจะบกพร่องอาชีวะอาจจะบกพร่อง หรือวาจาอาจจะบกพร่อง นะอย่างใดอย่างหนึ่งนะในอริยมรรคนะโยมนะ แม้แต่ศีลห้าที่เรารู้จักรักษากันทุกวันนะโยม นะเห็นกันทุกวันฟังกันทุกวันนี่แหละ แต่พอสำรวจดูแล้วแหมมันแย่จริงๆเราเนี่ย นะ มันแย่จริงๆมันหลุด นะ เราทำตัวเป็นน็อตหลุดอยู่เรื่อย นะจึงไม่เกิดมรรคเกิดผลขึ้นมา จึงไม่เกิดความ นะอิ่มอกอิ่มใจนะอิ่มอกอิ่มใจ นะแม้แต่จะพูดจะแสดงแม้จะฟังก็จะไม่อิ่มอกอิ่มใจเลยโยม เพราะมันเบื่อ <laughs> เบื่อที่จะฟังหลวงพ่อบ่นอะไรก็ไม่รู้ พูดอะไรก็ไม่รู้ซ้ำไปซ้ำมา โยมมันเรื่องสัจธรรมนะโยมมันเรื่องสำคัญ เรื่องเหล่านี้มันเกิดขึ้นเป็นนะเป็นไปในกายเราใจเราเนี่ยกายมนุษย์ใจมนุษย์เนี่ย มันทำให้ธาตุขันธ์ของเราเปลี่ยนแปลง นะ เขาเรียกว่าปฏิบัติธรรมปฏิบัติศีลจนถึงกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมนะโยมนะ เป็นกรรมที่เป็นกุศล กรรมที่เป็นฝ่ายดี นะ เกิดขึ้นในจิตใจแล้วเมื่อธรรมะมันเกิดเนี่ยศีล สมาธิศีลเนี่ยศีลในนะ ศีลในองค์มรรคหรือศีลห้าเนี่ยอริยกันตศีลนะโยมพอแล้วมันเกิดขึ้นเนี่ย มันไม่ใช่เกิดขึ้น แบบเราไม่รู้นะโยมเราต้องรู้ เกิดขึ้นเพราะการกระทบสัมผัส เกิดการพิสูจน์ทดลอง นะเกิดการรักษาจริงๆนะโยมนะรักษาจริงๆนะโยม นะรักษาจริงๆระวังจริงๆระวังที่ผัสสะจนมันเกิดความรู้สึกขึ้นมานะเกิดความรู้ตัวขึ้นมานะรู้สึกตัวนะโยมนะเหมือนหลวงพ่อเทียนสอนนะ ความรู้สึกตัวนะ รู้สึกตัวว่ามีศีลนะรู้สึกตัวไหมโยม รู้สึกตัวว่ารักษาไว้โอ้ย นะมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าเราไม่ได้ทำลายมันเลย ไม่ได้ทำปาณาติบาตไม่ได้ทำอทินนาทาน นะไม่ได้ทำมุสาวาท ไม่ทำสุราเมรยะ ให้มันขาดตกล่วง ในขณะที่เราระลึกถึงนะโยมนะ ระลึกถึง นะเว้นได้จริงๆนะเว้นได้จริงๆนะเว้นได้ขนาดนั้นเลยนะโยม บางคนเนี่ยนะไปทานอาหารกันอยู่นะแถวนี้แถวที่อาตมาอยู่เขาจะมีงานบวชพระงานแต่งงาน งานขึ้นบ้านใหม่เขาจะมีการทานเลี้ยงกัน บางคนเขาก็ถือศีลเนี่ยเขาไม่กินเหล้านะเขามีเหล้าเลี้ยงเลยนะโอ้ไม่ฉันถือศีลไม่กิน อยู่ในวงนะแต่ยังไม่กินเลย นะเพราะว่าอำนาจหรือตบะธรรมหรือศีลธรรมมันบังคับไม่ให้กิน นะกินน้ำอยู่นะ ชนแก้วเขาแต่เรากินน้ำ <laughs> รักษาศีลเนี่ยเราต้องอยู่ในสังคมเนี่ยบางทีเราก็อย่างนั้นแหละอาตมาก็อยู่ในสังคมอยู่ในโลกนี้นะ เห็นคนมีศีลไม่มีศีลเห็นอยู่นะโยม ไม่ใช่ไม่เห็น รู้จักด้วย บางทีก็ทำใจไม่ได้บางทีก็ทำใจได้ใหม่ๆก็ทำใจไม่ได้เดี๋ยวนี้ทำใจได้เยอะ นะที่ทำใจได้เยอะเพราะอะไรรู้ไหมโยม นะบางทีคนยังศีลไม่รักษาแต่ว่าเขาจะทำทานว่าไงโยม เหมือนขี้เมาเลยขี้เมาเขาใส่บาตรนะโยมนะคนดีๆมันไม่ใส่บาตร บิณฑบาตมาคนดีๆเยอะแยะเลยโยมไม่ใส่บาตรเลย แต่ขี้เมาใส่บาตรโยมทำไง จะไปติเตียนเขาก็ไม่ได้โยมนะ ระดับคุณธรรมหรือระดับ ศีลธรรมมันไม่เท่ากันโยมนะ เขารักษาศีลไม่ได้ นะโดยเฉพาะศีลนั้นเป็นอริยกันตศีลด้วยโยม ไม่ใช่รักษาเปล่าๆอยู่นะไม่รักษาแต่ปาก อริยกันตศีลศีลมันเป็นหนทางหรือเป็นแนวทางของพระอริยบุคคล นะอริยเจ้าทั้งหลายนี่โยม ศีลธรรมดานี่โยมศีลห้าเนี่ยศีลนะปานาทินากาเมมุสาสุรานี่โยม มันเป็นศีลที่พระอริยเจ้าท่านรักษา